สวัสดีครับ อันดับแรกเราจะมาตรวจเช็คสภาพทั่วไปของรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการทดสอบกันนะครับ
สมรรถนะของรถจักรยานยนต์ Performance of a Motorcycle ขั้นกล่าวนำ Introduction จุดประสงค์การทดสอบ หนึ่ง เพื่อศึกษาและทดสอบสมรรถนะของรถจักรยานยนต์ สอง เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแรงบิดและกำลังม้าเบรกกับความเร็วรอบของรถจักรยานยนต์ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ไดนาโมมิเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจำลอง ภาระของเครื่องยนต์และมีความสำคัญต่อการปรับแต่งเครื่องยนต์สันดาปภายในเพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆ เพื่อศึกษาแก๊สไอเสียที่ได้จากการเผาไหม้กำลังเครื่องยนต์ หรือแรงบิดของเครื่องยนต์เป็นต้น ไดนาโมมิเตอร์อาศัยหลักการของการดูดกลืนพลังงานจากเครื่องจักรต้นกำลังในการวัดกำลังแรงบิด และความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันตามสมการดังต่อไปนี้ โดยที่ P เท่ากับ สอง พาย เอ็น ที P เท่ากับกำลังงาน N เท่ากับความเร็วรอบ T เท่ากับแรงบิด ขั้นเตรียมดำเนินการ Preparation เตรียมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องทดสอบสมรรถนะ แบบไดโนไดนามิกจำนวนหนึ่งเครื่อง อุปกรณ์สัญญาณออกซิเจนเซ็นเซอร์จำนวนหนึ่งตัว อุปกรณ์ Serial Dynamometer จำนวนหนึ่งชุด อุปกรณ์ Auto Weather Station จำนวนหนึ่งชุด คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวนหนึ่งเครื่อง สายรัดเคเบิลจำนวนสามเส้น รถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน อุปกรณ์ต่อพ่วงไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์จำนวนหนึ่งอัน ผ้าทำความสะอาดจำนวนหนึ่งผืน หนึ่ง ตรวจเช็คสภาพทั่วไปของรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการทดสอบ สอง ตรวจเช็คระดับน้ำมันในกระบอกวัดปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิง สาม ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง สี่ ตรวจเช็คสภาพยางรถจักรยานยนต์ ต้องมีสภาพความพร้อมใช้งานตามปกติ หมายเหตุถ้าระดับน้ำมันเครื่องต่ำกว่าขีดที่กำหนด ให้เติมน้ำมันเครื่องถึงขีดระดับที่กำหนด ห้า ตรวจเช็คลมยางต้องมีแรงดันไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือเป็นไปตามคู่มือรถ หก นำรถจักรยานยนต์ขึ้นบนแท่นทดสอบแบบ Dynodynamics เจ็ด ปรับตั้งให้ล้อหลังของรถจักรยานยนต์วางอยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางของลูกกลิ้งทดสอบ ใช้ประแจ L เบอร์ แปด มิลลิเมตร ขันสกรูยึดฐานล็อกชุดล้อหน้าของรถจักรยานยนต์ให้แน่นทั้งสี่ตัว เก้า ติดตั้งยึดล้อหน้าของรถจักรยานยนต์เข้ากับฐานเครื่องทดสอบแบบ Dyno Dynamics ด้วยสายเคเบิลแล้วขันล็อกให้แน่น สิบ ติดตั้งยึดท้ายตัวรถจักรยานยนต์ทางด้านซ้าย และด้านขวาของตัวรถด้วยสายเคเบิลแล้วขันล็อกให้แน่นทั้ง สี่ จุด สิบเอ็ด ติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ของเครื่องทดสอบแบบ Dyno Dynamics เข้ากับเต้ารับ สิบสอง เปิดสวิตช์ในตำแหน่ง on สิบสาม ติดตั้งสาย Dual Channel Wideband เข้ากับชุดต่อด้านล่าง และวางชุด Dual Channel Wideband ที่เป็นแม่เหล็กไว้กับฐานด้านล่างให้เรียบร้อย สิบสี่ ติดตั้งอุปกรณ์ออกซิเจนเซ็นเซอร์เข้ากับท่อไอเสียของรถจักรยานยนต์ สิบห้า ติดตั้งสายยางรัดท่อสัญญาณออกซิเจนเซ็นเซอร์ สิบหก ต่อสายสัญญาณ Serial Dyno Converter จากเครื่องทดสอบแบบ Dyno Dynamics เข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สิบเจ็ด ต่อสายสัญญาณกล่อง Auto Weather Station เข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อตรวจวัดค่าความดันบรรยากาศและความชื้นโดยอัตโนมัติ สิบแปด เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ของเครื่องรับโทรทัศน์เข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สิบเก้า เปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์พร้อมหน้าจอทีวีแสดงผลพร้อมทำการทดสอบ ยี่สิบ เข้าโปรแกรม Dyno Dynamics แล้วคลิกไฟล์เลือก New Customer ทำการกรอกประวัติข้อมูลผู้ทดสอบเช่นชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรและอีเมลเป็นต้น ยี่สิบเอ็ด คลิกไฟล์เลือก New Vehicle Engine ทำการกรอกข้อมูลรถจักรยานยนต์เช่นยี่ห้อ รุ่น ปีที่ผลิต หมายเลขเครื่อง ชนิดเกียร์ ชนิดของเครื่องยนต์ จำนวนสูบ ความจุกระบอกสูบ และชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้น ยี่สิบสอง เลือกโหมดที่ทำการทดสอบมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ กราฟหมายถึงฟังก์ชันแสดงความสัมพันธ์ของกราฟต่างๆที่เราต้องการเช่นแรงม้า แรงบิด ส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศ ความเร็วและอื่นๆเป็นต้น โดยต้องกรอกค่า Start Speed End Speed และค่า Stabilize Time เป็นต้น ยี่สิบสาม Start รถจักรยานยนต์และอุ่นเครื่องยนต์ ที่สภาวะอุณหภูมิ การทำงานของเครื่องยนต์ ห้า นาที ยี่สิบสี่ คลิกไฟล์เลือกโหมดล็อกความเร็วรถจักรยานยนต์ของเครื่องทดสอบแบบ Dyno Dynamics ที่ความเร็วรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายเหตุเลือกกราฟที่จะให้แสดงค่าแรงม้า แรงบิดและความเร็วรอบ ยี่สิบห้า บิดคันเร่งเครื่องยนต์แล้ว ทำการเปลี่ยนเกียร์ที่ตำแหน่งเกียร์ สาม ที่ความเร็วเฉลี่ย สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะทาง แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เมตร และบันทึกผลปริมาตรน้ำมัน เชื้อเพลิงและทดสอบตามขั้นตอนดังกล่าวข้างต้นในตำแหน่งเกียร์ สี่ ยี่สิบหก บันทึกผลการทดสอบสมรรถนะของรถจักรยานยนต์ตามค่าที่ต้องการทดสอบ เช่นความเร็วรถ กำลัง แรงบิด และความเร็วรอบเป็นต้น ยี่สิบเจ็ด เสร็จสิ้นการทดสอบปลดล็อกอุปกรณ์ต่างๆแล้ว นำรถจักรยานยนต์ลงจากเครื่องทดสอบจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ให้เรียบร้อย ยี่สิบแปด จัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆ และทำความสะอาดพื้นที่ปฏิบัติงานให้สะอาดเรียบร้อย ตารางบันทึกผลการทดลองบันทึกผลการทดลองหาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกรณีศึกษาเกียร์สาม ตารางบันทึกผลการทดลองบันทึกผลการทดลองหาอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงกรณีศึกษาเกียร์สี่ วิธีคำนวณค่าแรงบิดและกำลังงานของเครื่องยนต์ตัวอย่างการคำนวณในการทดสอบรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ โดยใช้ไดนาโมมิเตอร์แบบ แชสซีไดนามิเตอร์กำหนดให้ข้อมูลเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง ความหนาแน่นของเบนซิน เก้าสิบห้า ณ อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร สอง เชื้อเพลิงที่ใช้ทดสอบ น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า สาม ระยะทางการวิ่ง แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เมตร สี่ ความเร็วในการวิ่งต้องมีความเร็วเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้า เปรียบเทียบการใช้เกียร์สามและเกียร์สี่ สมการ อัตราสิ้นเปลืองเท่ากับระยะทางในการวิ่งคูณค่าความหนาแน่นเชื้อเพลิง หารด้วยน้ำหนักเชื้อเพลิงที่ใช้ และจะได้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในเกียร์ที่สามเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสองแปด กิโลเมตรต่อลิตร และจะได้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในเกียร์ที่สี่เท่ากับ สองร้อยจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อลิตร กราฟผลการทดลอง ขั้นเสนอผลการทดลอง สรุปผล จากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเกียร์และอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพบว่า เมื่อใช้เกียร์สามรถจักรยานยนต์มีอัตราสิ้นเปลืองเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดสองแปด กิโลเมตรต่อลิตร เมื่อใช้เกียร์สี่รถจักรยานยนต์มีอัตราสิ้นเปลืองเท่ากับ สองร้อยจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อลิตร ดังนั้นควรขับขี่ด้วยเกียร์สี่ให้ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันดีกว่าเกียร์สาม ขั้นอภิปรายและสรุปผล หนึ่ง ประสิทธิภาพของเกียร์สูง การใช้งานเกียร์สี่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีกว่าเกียร์สาม เนื่องจากเครื่องยนต์สามารถทำงานที่รอบต่ำลงแต่ยังคงความเร็วคงที่ไว้ได้ ซึ่งลดภาระของเครื่องยนต์และประหยัดพลังงานมากขึ้น สอง ผลกระทบจากความเร็ว เนื่องจากความเร็วในที่นี้คงที่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สามารถเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างเกียร์ได้ชัดเจน การขับขี่ด้วยเกียร์ที่เหมาะสมส่งผลต่อการประหยัดพลังงาน สาม การประยุกต์ใช้ ผู้ขับขี่ควรเลือกเกียร์ที่เหมาะสมกับความเร็ว และสภาพการใช้งานการใช้เกียร์สูง ที่ความเร็วต่ำเกินไปอาจส่งผลให้เครื่องยนต์มีแรงบิด ไม่เพียงพอในขณะที่การใช้เกียร์ต่ำ จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเกินไป ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ